สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีหมึกไข่มาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับหมึกไข่และนนตัวแค่เนี้ย
ตัวเล็กแต่ว่าไข่แน่นๆนะ
ไข่แน่นๆเลยนะกินกับซีฟู้ด
ท้องแบบ ท้องเป่งๆเลยอะนะ
นี่ดิเอาตัวเล็กก่อนเอา
โอ้โห
ชิมก่อนชิมก่อน ไม่ทราบว่าตัวหมึกไข่อย่างเงี้ย
กินง่ายนะ
เหมือนหมึกกระตอยเปล่า
เหรอ ลองดูคุณผู้ชม เต่งๆครับเต่งๆ
อร่อย
หมึกแบบนี้แหละพี่เกมที่เขาไปผัดซอสดำอะ
เหรอ
ซอสสีดำๆใช่หมึกอย่างนี้แหละ
กรึบ มันมาก
ซีฟู้ดเหมาะขนาด
เรา ไม่ค่อยได้เอามาเลยคุณผู้ชมสำหรับหมึกตัวเล็กอย่างนี้
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ
ไม่เหม็นด้วย มันนุ่มไหมเนี่ย
นี่แหละ ตัวนี้แหละไข่คุณผู้ชม ที่พี่คิดไว้นะ พี่จะต้มแบบนี้แล้วก็ไปตากแดดได้ไหมตากแดดแล้วก็มาทอดอีกทีนึง
ผมว่าถ้าตากแดดมันจะกรอบกว่านี้
ฮะ
มันจะกรอบกว่านี้
จะได้เป็นหมึกกระตอยเล็กที่หมึกไข่กระตอยเล็ก
นะ
นั่นน่ะที่เรามาทอดอ่ะ
มันโหดๆหน่อยนะกลายเป็นหมึกกระตอยแดดเดียว น่ะถ้าเอาไปตากอ่ะหนังมันจะแห้งกว่านี้ น่าจะกรึบกว่านี้
มันๆเนาะ
มันหัวเนี่ยมันมากเลย <laughs> มือ
มือดำอ่ะหมึกมัน
หมึกของปลาหมึกนี่กินได้เนาะ
ได้
ดูไข่
นี่
ไข่เป็ดไข่เป็ด
นี่ นี่นี่
หมูยัดไส้น่าจะอร่อย
เฮ้ย
เนาะ
มีทำนะ
หมูยัดไส้ต้มใส่มะระเนี่ย
ใช่
ถ้าอย่างนี้นะ เราไปทำเมนูอะไรก็อร่อยใส่ส้มตำทำแกงได้หมดเลย แกงส้มก็ได้เนี่ย โอ้ย
หมึกน้ำดำอะไรนะนน
หมึกผัดซอสดำ ผัดซอสน้ำดำประมาณนั้นแหละ เขามีสูตรเขาอยู่
มันดูดไข่จบเลย น้ำจิ้มถือว่าเด็ดนะวันเนี้ย
เด็ดมาก
นนท์บอกว่าอยากอยู่ทะเลคุณผู้ชม จะได้ไปหาหมึกหาปลาบอก เอ้าชิมดิ
เราเป็นคนไม่อยู่นิ่งไง ถ้าไปนู่นไปนี่
อยากหาแต่ไม่มี ความสามารถหรอกมั้ง หาได้ก็
แค่มีความอยากอะอะไรก็ทำได้คนเราฝึกฝนกันได้ ขนาดเก็บเห็ดไม่เก่งตอนนี้ผมยังเก่งเลย
เดี๋ยวไปคนเดียวดู นี่ดูนี่ดูนี่
<laughs>
ดูไข่นี่ กินไปเลยหมึกอ่ะ
มันน่ากลัว
แซ่บ
มันคล้ายๆหมึกอาเจนนะ แต่ว่าหมึกอาเจนเนี่ยมันจะเป็นมันๆนะ
อ่ะ ลูกน้อง ซ้ายขวาหลังเลยคุณผู้ชม เอามา ชิม ผมเคยไปตกอ่ะ
เนี่ยนะ
ทั้งแพได้ตัวหมึกตัวเดียว
โอ้โห ไปไม่ถูกช่วงมันหรือเปล่าไม่ถูกช่วงไม่ถูกหน้ามันหรือเปล่าหรือว่าอากาศไม่ดีวันนั้น
ฝนตกวันนั้นอ่ะ
อากาศไม่ดี
หมึกไม่เข้า ตรง ไปเกาะล้านมั้งคุณผู้ชมเกาะล้าน แล้วตอนกลางคืนจะมีแพ
เขาส่องไฟให้หมึกขึ้นนะนะ
ไม่ใช่แพ เรือ แล้วก็ ไปออกไปกลางทะเลจะไปตกหมึกคนเป็น ทั้งลำเรือได้หมึกตัวเดียวอ่ะ หมึกไม่เข้าอ่ะ
ตัวนั้นน่าจะหลงมา
มันไม่กินเบ็ดไง ขนาดลากอวนอ่ะลากอวนตอนสุดท้ายเขาลากอวนให้ดูเนาะยังไม่ค่อยเข้าอวนเลยเข้าไม่กี่ตัว แต่เขาซอยจุ้ให้กินเลยนะ
ซอยจุเลยเหรอ
โหแล่แบบสุดๆเลยอ่ะ
คำว่าหมึกสดนี่มัน
หวานจ้วยอ่ะ
สุดยอดแห่งแบบความหวานอ่ะ เมี่ยงเลย
สามตัวสุดท้าย ลูกน้องก็ยังมองกระเป๋า ขอมีน้อยลูก ค่อยๆกัด
คำเดียวหมดเลยหนึ่งตัว
ข้าวโพดงั้นมึงมาลูก เอาหัวให้หมา มันก็เอาหัวให้คนกินเอาตัวให้หมาก็ได้
โอ้โหรักเหมือนลูก <laughs> ให้น้องก็เนี่ย สงสารมันไม่อยู่ทั้งวันไม่กิน
ให้คนละตัวเลยนะคนมันจะกิน
ถ้ากินหัวก็ได้
คนละตัว
นี่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กินกับหมดถาดก็แบ่งมั่ง
เอาลูก ผมไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะหมึกเนี่ย
อร่อย
นึกว่ามันจะคาว
หมึกไซส์เล็กเนี่ยมันแบบมันยังไม่แก่มากมันไม่เหนียวอ่ะ
ไม่แก่
กระทบเหรอ
มันจะใหญ่กว่านี้เหรอ
มันก็ต้องใหญ่กว่านี้นี่
เหรอ
หรืออาจจะหรือพันธุ์มันอาจจะตัวแค่นี้ ก็ไม่รู้แต่เนี่ยมันไม่เหนียวเลยใช่ไหมล่ะ
มันกรึบ
กรึบมาก
เดี๋ยวไปหาดูเมนูก่อนว่าไปทำอะไรเมนูอะไรบ้าง
นะ
ที่มาทำมันกิน
เอา
ที่มันแซ่บๆอ่ะกะเพราป่ะ
กะเพรามันเบสิก มันต้องเมนูที่แบบเราไม่เคยทำอ่ะ
อะไรวะ
เป็นอาหารจีนอะไรเงี้ย
หมึก พิซซ่าหมึก
ข้าวท่า ก็น่าจะอร่อย
ค่อยกินละ
เบิร์แล้วครับ
แต่มือจะดำนิดนึงหมึก อ่ะหมดก็ว่าเป็นไง ขอไม่น้อย มันไม่มีแล้วก็พอหมดแล้ว เดี๋ยว ตอนเย็นค่อยกินลูก
อร่อยมาก
ตอนเย็นเดี๋ยว ตำกุ้งสดใส่มั่งตอนเย็นอ่ะ ตอนเย็นตำกุ้งสดหมาก็กินไม่ได้อีก
ถ้าจะได้กินก็ได้กินแต่กุ้งหางกุ้ง
ข้าว วันนี้ไม่อยากกินข้าวคุณผู้ชม อากาศมันร้อนๆนะวันนี้เพราะว่ามันความหนาวมันลดลงไปแล้ววันสองวันเนี่ย
ร้อนมากตอนกลางวันแดดเปรี้ยงเลย
เดี๋ยวน่าจะ พักไปอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยมวลเย็นเริ่มลงมาแล้ว ไม่หนาวเกินก็โอเคนะตอนนี้มันกำลังโอเคเลยคุณผู้ชมเย็นๆนะครับผมไม่ร้อนมาก ตอนกลางคืนอ่ะ
ต้องการให้เป็นอย่างนี้ทั้งปี แบบไม่ร้อนไม่หนาวอยู่แบบพอดีพอดีอะ แดดอ่อนๆอะไรเงี้ย
ฝึกไว้ เผื่อ ตุยไปตกในหม้อกระทะทองแดงมันจะได้ชินไงกับความร้อน
โอ้ย มันชินอยู่แล้วความร้อนอะแต่ความหนาวไง ตกผมก็ทนได้
เผื่ อตกไปอยู่ใน
<laughs> อืม
บ่อน้ำแข็งอะไรเงี้ย
ชั้นที่ลึกกว่าอะไรเงี้ย
ใช่
<laughs>
อาจจะโยนลงไปก็เลยบ่อน้ำแข็งอะ ทำไงเสื้อผ้าไม่ได้ใส่
ขออยู่ร้อนๆดีกว่างั้น
แล้วร้อนไหม้เลยนะเราร้อนลงไปปุ๊บไหม้เลย
ผมทนได้ไงผมทนร้อนได้
จะไปทนจะได้ลงไปไหม้เลยอะ
ไม่มันก็ชาไปเลยนะ
ไปวันนี้ก็ หมดแล้วนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนลูกน้องได้กินคนละตัวนะครับผม
หมดแน่นอนละหมดถาดเลย
หมึกก็มาแค่นี้นะครับผม แซ่บอร่อยมากสำหรับหมึกไข่วันนี้นะครับตัวเล็กๆนะฮะเหมือนหมึกกระตอยแต่ใหญ่กว่าหมึกกระตอยหน่อยนะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นหมึกอะไรได้เป็นหมึกไข่นะครับผม
มีไข่ทุกตัวเลยนะ
ใช่เลือกมากับมือ คำมากับมือต้องปุดๆแป๊ดๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดนะครับ